นิยายวาย นกยูง บทที่ 1 ดวงตาคมวาวสีดำที่นิ่งสนิท ราวกับท้องฟ้าในคืนเดือนมืด ทอดต่ำลงมายังร่างที่นั่งคุกเข่าอยู่เบื้องล่าง ที่ตรงหน้าเขาคือชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งที่ถูกพันธนาการด้วยเชือกสำหรับผูกเรือเอาไว้ อย่างหนาแน่น และด้านข้างของเขามีชายร่างใหญ่อีกสองคนยืนขนาบอยู่ หน่วยสืบราชการลับหน้าใหม่ ของกรมตำรวจเหรอ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังคลุมขนสัตว์ พูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังพูดคุยกับเด็กๆอยู่ พลางเอียงคอมองคนที่นั่งคุกเข่าอยู่เบื้องล่าง ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ สิ้นสุดคำพูด ใบหน้าของชายหนุ่มก็ถูกจับให้เงยขึ้นทันที ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก ยังเด็กอยู่เลยนี่ อายุเท่าไหร่ล่ะ คุณตำรวจ 23 คนถูกจับอยู่ตอบเสียงห้วน กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอารมณ์เสียแต่อย่างไร ผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ยังคงทอดตามองลงต่ำ ใบหน้าขาวเกลี้ยง ปรากฏรอยยิ้มชวนมองขึ้นมา เมื่อประกอบกับดวงตาที่นิ่งสนิท เหมือนเม็ดนิลนั้นแล้ว ก็ให้รู้สึกลี้ลับพิสดารอย่างบอกไม่ถูก มีชื่อหรือเปล่า ฝ่ายที่นั่งอยู่ถามขึ้นลอยๆ หนึ่งในสองชายฉกรรจ์ที่ยืนขนาบอยู่ จึงพูดต่อไป ลู่เผิงอี้ จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เกิดวันที่ เดือน ปี เข้าบรรจุราชการเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยคำสั่งแต่งตั้งของเฟิงอี่ ผู้บัญชาการกรมตำรวจคนก่อนครับ หอ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ หัวเราะตอบรับ คนของฉันหาข้อมูลมาดีจริงๆ เอาละคุณตำรวจ คุณลู่อี้เผิง ตอนคุณได้เกียรตินิยมมา อาจารย์คุณเขามีสอนหรือเปล่า ว่าหงคงช่วยคืออะไร ลู่อี้เผิงไม่ตอบคำถาม แต่ถามสวนออกไป เจ้ายังไงกับผมก็ว่ามาเลยดีกว่า คนนั่งอยู่บนเก้าอี้ระบายรอยยิ้มออกมาอีกครั้ง ก่อนจะขยับตัวออกจากเบาะเอนนิดหน่อย แสงไฟสลัวที่สาดส่องลงมาจากโคมไฟด้านบน ส่องให้เห็นเสี้ยวหน้าเกลี้ยงได้รูป และช่วงไหล่ไม่แคบไม่กว้าง ในชุดเสื้อคลุมขนสัตว์สีขาวโพลน ทับบนเสื้อสูทสีออกเลือดนกอีกชั้น ผู้กองลู่ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคนที่ส่งคุณมา อธิบายคำว่าหงคงช่วยให้คุณฟังว่าอะไร แต่คุณยังอยากกลับไปรับราชการต่ออยู่ไหม ไม่สิ คุณอยากจะมีสัมพันธ์ที่ดี กับหงคงช่วยหรือเปล่าล่ะ คุณต้องการอะไร ลู่อี้เผิงถามออกไปอีก คนที่นั่งอยู่ตอบยิ้มยิ้ม ก็ไม่มีอะไร ฉันแค่อยากได้คำยืนยันว่าจะแสดงความจงรักภักดีต่อหงคงช่วย ถ้าคุณกล้าแสดงมันออกมาให้ฉันเห็น ฉันจะช่วยคุณเรื่องคดี แต่ถ้าไม่ ฉันคิดว่าคนที่ส่งคุณมาคงเล่าเรื่องคนที่มาก่อนหน้าคุณให้ฟังแล้ว พูดจบ กระถางเหล็กที่มีฟืนสุมอยู่ จนขุแดงก็ถูกยกออกมา ด้านในมีท่อนเหล็กขนาดพอดีมือเสียบอยู่3ท่อน ได้ยินเสียงคนที่นั่งอยู่พูดต่อ ผู้กองลู่ คุณสะกดคำว่า หงคงช่วยได้ไหม ฉันถามคุณจริงๆนะ คุณเขียนได้ถูกต้องทุกขีดหรือเปล่า คนก่อนหน้าคุณเขียนตกไปขีดหนึ่ง ฉันเลยต้องให้เขาลงไปนอนก้นอ่าวฮ่องกง ฉันเพิ่งรู้ว่าโรงเรียนสมัยนี้เขาไม่ค่อยเน้นการเขียนกันแล้ว ลู่อี้เฟิงเบิกตามองคนที่นั่งอยู่ตรงหน้า เสียแต่แสงไฟสลัวภายในห้อง ไม่ได้สะท้อนให้เห็นชัดว่าชายหนุ่มมองด้วยสายตาแบบไหน แต่คงไม่ใช่สายตาจงรักภักดีแน่นอน เอาล่ะ ฉันตัดปัญหาดีกว่า ฉันจะให้คุณดูแบบ แล้วเขียนตามก็แล้วกัน แท่นแขวนม้วนภาพแท่นหนึ่งถูกนำเข้ามา บนนั้นมีอักษรภาพเขียนอยู่3คำ หงคงช่วย หรือ นกยูงแดง ปล่อยเขาได้แล้ว คนที่นั่งอยู่ออกคำสั่ง คนที่ยืนขนาบข้างอยู่จึงแก้เชือกผูกเรือที่มัดเขาออก ทันทีที่เชือกหลุด ลูอีเผิงกระโจนเข้าใส่ผู้ชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทันที ไม่มีใครในที่นั้นที่ขยับ แม้แต่ชายร่างใหญ่สองคนที่ยืนขนาบข้างเขาอยู่ ลูอีเผิงพุ่งตรงเข้าใส่ผู้ชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ตะปบมือเข้าใส่ลำคอที่มีเสื้อเชิ้ตสีขาวหุ้มเอาไว้ ใบหน้าเกลี้ยงของคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ปรากฏรอยยิ้มลี้ลับ ทันใดนั้นลู่อี้เผิงก็รู้สึกเหมือนภาพตรงหน้าตะแคงคว่ำลง ก่อนที่หน้าของเขาจะกระแทกเข้ากับพื้นซีเมนต์ด้านล่างอย่างแรง ความเย็นยะเยียบจากผิวซีเมนต์ซึมเข้าสู่ผิวหนังเขาอย่างรวดเร็ว ผู้กองลู่ คุณเป็นพวกสอนไม่จำ หรือไม่เคยเรียนรู้กันนะ เอาเถอะ ฉันเห็นว่าคุณยังเด็กอยู่ จะให้อภัยสักครั้งก็แล้วกัน เสียงเดิมพูดอีก จากนั้นลู่อี้เผิงก็ได้กลิ่นยาขัดรองเท้า พร้อมกับรองเท้าหนังปลายมนที่ขัดจนมันแปลบ ซึ่งยื่นเข้ามาเชยคางของเขาขึ้น ถ้าคุณอยากจะสืบคดีต่อ คุณควรเล่นตามกติกาของฉัน แต่ถ้าคุณไม่ต้องการทำหน้าที่แล้ว ก็ตามใจคุณเถอะ ฉันเองไม่มีส่วนไหนต้องเสียอยู่แล้ว ลู่อี้เผิงสะบัดหน้าหนี ก่อนจะถูกลากตัวกลับออกไปนั่งที่เดิม คนบนเก้าอี้กล่าวสืบต่อ ต้นขาซ้ายนะผู้กองลู่ โคนขาอ่อนด้านในของคุณน่ะ เขียนลงไปสวยๆล่ะ ลู่อี้เผิงฉีกขากางเกงของตัวเองออก เผยให้เห็นผิวเนื้ออ่อนสีขาวสะอาดที่ซ่อนอยู่ จากนั้นก็รับผ้าสีขาวผืนหนึ่งมากัดเอาไว้ ก่อนจะหยิบเหล็กร้อนอังไฟพวกนั้นขึ้นมา กลิ่นเนื้อไหม้เหม็นคลุ้งไปทั่วห้อง ขณะที่ชายหนุ่มกดเหล็กร้อนลงไปบนต้นขาตัวเองด้วยมือที่สั่นเทา ดวงตาของผู้ที่นั่งอยู่เป็นประกายวาววับในแสงสลัว ตัวอักษร3ตัวค่อยๆปรากฏขึ้นบนผิวเนื้ออ่อนสีขาวสะอาดนั้น หงคงช่วย สารวัตรลู่ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว ขอเวลาสัก5 นาทีได้หรือเปล่า ลู่อี้เผิงเงยหน้าขึ้นมองคนที่เดินเข้ามา เขากำลังตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาจากคดีฆ่าล้างบ่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้ที่เดินเข้ามาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเฉินฉิน ผู้บัญชาการตำรวจคนปัจจุบันนั่นเอง ได้ครับ ลู่อี้เผิงตอบตกลง และโบกมือไล่ลูกน้องที่นั่งทำงานอยู่ให้หลบออกไปก่อน คุณรู้รายละเอียดเกี่ยวกับคดีฆ่าเมี่ยวเซี่ยวตงแค่ไหนน่ะ เฉินชินเริ่มต้นตั้งคำถาม โดยยังยืนอยู่ ลู่อี้เผิงสั่นศีรษะ คดีนั้นผู้กองฟานตงรับผิดชอบนี่ครับ ใช่ เขาเพิ่งมาบอกผมนี่เองว่าคดีนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหงคงช่วย ในตาสีดำของลู่อี้เผิงเบิกกว้างขึ้น สารวัตรลู่ ผมรู้ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนสำหรับคุณ แต่คดีฆ่าเมียวเซียวตงเป็นคดีใหญ่ คุณเองก็เป็นคนเดียวที่รอดมาจากหงคงช่วยได้ แล้วปิดคดีลึกลับเมื่อ4 ปีก่อนได้สำเร็จ ผมอยากให้คุณช่วยอีกสักครั้ง ได้ยินมาว่าหงคงช่วยจะต้อนรับคนที่รอดไปได้อย่างดีเหมือนพี่น้อง อันนั้นผมไม่รู้หรอกนะ ลู่อี้เผิงตอบปัดๆ แต่คุณเพิ่งให้ผมไปหาเขาเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนนี้ก็จะให้ไปหาอีกเหรอ ช่วยหน่อยเถอะครับสารวัตร คดีมันปิดได้โดยไม่ต้องพึ่งหงคงช่วย ผมคงไม่ต้องมาขอร้องคุณ ผมเองก็ไม่อยากเก็บเขาไว้เท่าไหร่หรอกนะ แต่คุณก็รู้ไม่ใช่หรือไง หงคงช่วยคืออะไร ใครจะไปทำอะไรเขาได้ล่ะ เขาก็เป็นคนเหมือนคุณนี่แหละ ลู่อี้เผิงตอบ ก่อนจะระบายลมหายใจออกมาอย่างไม่สบอารมณ์นัก ผมจะไปหาเขาให้ก็แล้วกัน สักวันพฤหัส เขาไม่ได้ว่างพบผมทุกวันหรอก รบกวนด้วยนะ เฉินชินพูด แล้วหมุนตัวกลับออกไป ลู่อี้เผิงระบายลมหายใจอย่างหนักหน่วงออกมาอีกครา อ้าว สารวัตรลู่ เดือนนี้ก็มีคดีปิดไม่ลงอีกแล้วหรอ น้ำเสียงร่าเริงเอ่ยทักทันทีที่ลู่อี้เผิงเดินเข้าไปในห้อง ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังบุนวมสีแดงเข้ม ในมือมีนกกระตั้วสีขาวตัวใหญ่ เขากำลังหยิบเมล็ดอะไรบางอย่างป้อนมันด้วยท่าทางสนุกสนาน หงคงฉวยถูกตีความจากสังคมในหลายรูปแบบ บางบอกว่าเป็นองค์กรลึกลับ ที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกอย่าง บางก็บอกว่าเป็นแก๊งผีดิบที่อาละวาดไล่ฆ่าผู้คนอย่างป่าเถื่อน ถึงกับล่ำลือกันว่าหงคงฉวยมีผู้นำที่ไม่แก่ไม่ตาย คงจะเป็นผีดิบแน่ๆ ถ้าหากถามลู่อี้เผิงว่าหงคงฉวยคืออะไร เขาคงจะชี้ไปที่ผู้ชายตรงหน้า แล้วตอบว่าเจ้าบ้าประสาทกลับนี่แหละ แต่หงคงฉวยไม่ใช่คนประสาทกลับ แล้วลู่อี้เผิงก็ยังจำรอยแผลเป็นที่ได้มาจากความเจ็บปวดบนต้นขาของตัวเองได้ หงคงฉวยที่ขายังสวยดีอยู่หรือเปล่า สารวัตร ขอฉันดูหน่อยสิ คุณเพิ่งดูไปเมื่อเดือนที่แล้ว ลู่อี้เผิงพูด ได้ยินฝ่ายนั้นจุปาก ไม่เอานะ ยังงอแงเป็นเด็กไปหน่อยเลย คุณอายุจะ30แล้วนะ ขอฉันดูหน่อยเถอะ ฉันไม่มีโอกาสได้ดูทุกวันเหมือนคุณนะ ลู่อี้เผิงขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นัก ก่อนจะถอดกางเกงขายาวของตัวเองออก เผยเห็นรอยแผลเป็นสีแดงสดที่โคนขาอ่อนด้านใน หงคงฉวยบนขาคุณสวยจริงๆนั่นแหละ คราวนี้ไม่ใส่ชั้นในแบบบิกินี่มาแล้วหรอ น่าเสียดาย เอาเถอะ ใส่กางเกงได้แล้ว เดี๋ยวแปะซิกซิก จะตกใจกับขาขาวๆนั่น จนบินหนีฉันไปอีก แปะชิกชิก คือชื่อเรียกนกกระตั้วสีขาวที่ตอนนี้กำลังจ้องดวงตาสีดำของมันมาที่ลู่อี้เผิงเขม็ง สารวัตรหนุ่มวัย27ดึงกางเกงขึ้น หลังจากใส่เข็มขัดเสร็จแล้ว เขาก็เงยหน้ามองผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง ผู้ชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ ในมือมีนกกระตั้วเกาะอยู่ แสงจากดวงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามา แสดงให้เห็นถึงเครื่องหน้าของเขาอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ คิ้วเรียวยาว ดวงตาคมใส ใบหน้าเกลี้ยง สันจมูกโด่ง และริมฝีปากบางเฉียบ ส่วนที่ประกอบกันเป็นเครื่องหน้าของเขา คือความคมคายหล่อเหลาอย่างจีนโดยแท้เลยทีเดียว วันนี้หวีผมไม่ได้ดูกระจกเหรอ ลู่อี้เผิงเอ่ยทักขึ้น หลังจากมองหน้าผู้ชายคนนั้นอยู่พักหนึ่ง คนถูกทักเลิกคิ้ว ก่อนจะยกมือขึ้นจับผมตัวเอง จากนั้นคนรับใช้ที่ยืนขนาบข้าง อยู่สองข้าง ก็เอาหวีกับกระจกมาวางให้ เสี่ยวอี้เผิงนี่ช่างสังเกตจริงๆ ชายคนเดิมพูด หลังจากหวีผมเสร็จแล้ว สงสัยเมื่อคืนฉันจะดื่มหนักไปหน่อย วันนี้มีเรื่องอะไรล่ะ ผมมาเรื่องคดีฆ่าเมี่ยวเซี่ยวตง คิดว่าคุณคงจะรู้รายละเอียดแล้ว ลู่อี้เผิงพูด คนที่อยู่บนเก้าอี้รีบโบกมือทันที ไม่เอาน่า เสี่ยวอี้เผิง นี่เธอคิดว่าหงคงฉวยเป็นอะไร ผู้รอบรู้สิบทิศหรือ เล่ารายละเอียดมาเถอะ พักนี้ฉันยุ่งอยู่กับเรื่องบ่อน้ำมันอยู่ ไม่มีเวลาอ่านข่าวในประเทศหรอกนะ ลู่อี้เผิงมองคนตรงหน้าด้วยสีหน้าไม่เชื่อถือคำพูดอย่างที่สุด แต่ก็ยอมเล่ารายละเอียดของคดีบางส่วนให้ฟัง เรื่องแบบนี้ มีตอนที่ฉันกำลังยุ่งอยู่ด้วยหรือนี่ ผู้ที่เรียกตัวเองว่าหงคงฉวยยกมือขึ้นลูบคางอย่างครุ่นคิด สักพักก็พูดขึ้น เธอลองไปถามพวก หุ่นอั้งดูแล้วหรือยัง พอเห็นคนถูกถามเลิกคิ้ว คนพูดเลยพูดต่อ ฉันว่าพวกหุ่นอั้งอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คุณจะบ้าเหรอ พวกหุ่นอั้งไม่ได้อยู่ในเครือข่ายผู้ต้องสงสัยเลยด้วยซ้ำ พวกเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะ เพราะงี้พวกเธอถึงปิดคดีไม่ได้ยังไงล่ะ หงคงฉวยตอบยิ้มยิ้ม ถ้ารู้ว่า พวกเขาเกี่ยวข้องกันยังไง รับรองเธอปิดคดีได้แน่ ลู่อี้เผิงขมวดคิ้วอย่างใช้ความคิด เมื่อดูจากหลักฐานที่มีทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรพอจะโยงไปหาพวกหุ่นอั้งได้เลย ถึงจะเป็นหงคงฉวยบอกก็เถอะ แค่คำพูดของเจ้าบ้าคนนี้ ใครมันจะเชื่อถือกันล่ะ โอ้ ท่าทางเธอจะมืดแปดด้านจริงๆ ไม่ได้หลักฐานอะไรที่เกี่ยวกับหุ่นอั้งเลยสินะ หงคงฉวยลูบคางอย่างใช้ความคิดอีกรอบ ก่อนจะเหลือบตามองนายตำรวจตรงหน้า คราวที่แล้วเธอทำเสี่ยวจือของฉันเจ็บ ฉันสงสัยจริงๆ ว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจให้เกียรตินิยมเธอมาได้ยังไง เอาล่ะ ผมยอมรับกับคุณเป็นหนที่ร้อยแล้วว่าผมพลาด คุณมีอย่างอื่นจะบอกผมอีกไหม เกี่ยวกับคดีนี้น่ะ ถ้าไม่มีผมจะได้กลับ ลู่อี้เผิงพูดออกมาอย่างรำคาญ หงคงฉวยยกนิ้วขึ้นเกาศีรษะก่อนจะผุดลุกขึ้น หลังจากนั้นคนรับใช้ที่ยืนอยู่ ก็มารับแปะชิกๆไป ฉันพอมีเวลาอยู่สักหน่อย ฉันจะพาเธอไปหาหลักฐานเกี่ยวกับหุ่นอ้างก็แล้วกัน กล่าวจบก็หมุนตัวเดินออกไปด้านหลัง ลู่อี้เผิงโพล่งขึ้นทันที เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้ หลังจากนั้นเขาก็ถูกบรรดาคนรับใช้ของหงคงฉวย ดันตัวให้เดินตามไป ที่อยู่ของหงคงฉวยเป็นคฤหาสน์ริมทะเล ที่หากประเมินจากภาพ ที่เห็นก็คงจะราวๆสัก100 ล้านเหรียญ แต่ลู่อี้เผิงคิดว่ามูลค่ามันคงจะเยอะกว่านั้นมาก หากรวมมูลค่าห้องลับและอุโมงค์ทางลัดต่างๆที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคฤหาสน์ ตอนนี้เขากำลังเดินตามหงคงฉวยเข้าไปในตัวคฤหาสน์ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะไปโผล่ในทิศทางไหน ฉันคงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าซะหน่อย ไปทั้งชุดแบบนี้คงไม่เหมาะ หงคงฉวยพูดขึ้น พลางยกมือทาบอก เสื้อสูทสีน้ำตาลไม่ตัวยาวของตน เธอเองก็มาเปลี่ยนด้วยกันสิ ชุดแบบนั้นน่ะ ดูออกง่ายจะตายไป ลู่อี้เผิงก้มลงมองชุดเสื้อเชิ้ตเข้ารูปของตัวเอง แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ถูกดันตัวเข้าห้องไป หงคงฉวยเป็นผู้ชายรูปร่างไม่ใหญ่ไม่เล็ก สูงราวๆ177 78 เซนติเมตร ผมสีดำสนิท หวีปัดออกข้างอยู่เสมอ ดูจากหน้าตาแล้วเขาสมควรจะอายุสัก20ปลายๆ ไปจนถึง30ต้นๆ แต่เท่าที่ลู่อี้เผิงได้ยินมา ผู้ชายคนนี้มีชื่ออยู่ในวงการมานานกว่า30ปีแล้ว อีกอย่างเมื่อ4 ปีก่อนที่เขาเจอหงคงฉวยครั้งแรก เจ้าหมอนี่ก็หน้าตาแบบนี้4 ปีผ่านไปใบหน้านั้น แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่สิ เรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยจะดีกว่า แต่ลู่อี้เผิงมั่นใจว่าหงคงฉวยเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งคงจะมีวิธีดูแลสุขภาพที่ได้ผลดีกว่าคนอื่นเท่านั้น ปฏิเสธไปก็ป่วยการ ลู่อี้เผิงถูกคนรับใช้ของหงคงฉวย ช่วยกันถอดเสื้อผ้าชุดเดิมออก แล้วเอาชุดใหม่มาเปลี่ยนให้แทน เขาเห็นตัวเองอีกทีก็สวมเสื้อยืดสีดำสกรีนลายทีมฟุตบอล กับกางเกงยีนสีสนิมแล้ว ทั้งเสื้อทั้งกางเกงพอดีตัวเป๊ะ แม้กระทั่งรองเท้าผ้าใบที่คนเอามาเปลี่ยนให้ก็ด้วย พอเดินออกมาก็พบกับหงคงฉวยยืนรออยู่แล้ว ถ้าไม่นับรอยยิ้มลี้ลับบนใบหน้านั่น มองรวมๆแล้วคนตรงหน้าเขาก็ดูเหมือนเด็กซิ่งรถคนหนึ่งนี่เอง ดูดีใช่เล่นนี่ หงคงฉวยพูด แล้วถือวิสาสะ เอาหมวกแก๊ปครอบศีรษะของลู่อี้เผิงโดยไม่ขออนุญาต ชายหนุ่มดึงมันออกด้วยสีหน้าไม่พอใจ และเห็นหงคงฉวยถือหมวกกันน็อกอยู่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกัน ลู่อี้เผิงทำงานเป็นตำรวจมา5 ปี เรื่องจับแก๊งซิ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ ถึงจะไม่ได้ทำงานนี้ยาว แต่เห็นพวกแก๊งซิ่งมาเยอะพอสมควร พอรู้ด้วยว่าเครื่องแบบไหนแรงไม่แรง ปัญหาคือตอนนี้เขากำลังสอนมอเตอร์ไซค์ของคนที่เขาชักนึกสงสัยว่า เป็นเจ้าพ่อของพวกเด็กซิ่งพวกนั้นหรือเปล่า หงคงฉวยพาเขาเดินลัดเลาะในตัวคฤหาสน์จนมาถึงอุโมงค์สายหนึ่ง ปากทางของอุโมงค์มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หลายคัน ราคาแพงระยับ และแต่งเครื่องแล้วทั้งนั้นแถมมีร่องรอยการใช้ทุกคัน ไม่ใช่ของประดับอย่างแน่นอน จากนั้นก็ชวนเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์และบึ่งออกมา จนมาโผล่อยู่ข้างไฮเวย์ที่เชื่อมต่อระหว่างเขต ซึ่งอยู่ห่างจากตัวคฤหาสน์ไปหลายกิโลเมตร แน่นอนว่าให้ตายลู่อี้เผิงก็เดาทางไม่ออก ว่าเขามาโผล่ตรงนี้ได้อย่างไร เนื่องจากอุโมงค์มืด และเจ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ซิ่งเสียเหลือเกิน จนเขาทำได้แค่เกาะโครงเหล็กของรถให้แน่นที่สุด และภาวนาไม่ให้หล่นลงไประหว่างทาง ทริปการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ขับได้ผาดโผนพอๆกับแก๊งซิ่ง จบลงเมื่อหงคงฉวยจอดมอเตอร์ไซค์ของเขาที่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง ลู่อี้เผิง รู้จักเป็นอย่างดี หุ่นอั้งเป็นแก๊งมาเฟียที่มีกิจการเปิดรับพนันในหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือธุรกิจรับพนันบอล ซึ่งมีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย งานนี้ฉันแทงหมดตัว ไม่เจ๊ง ไม่เลิก หงคงฉวยพูด และตบไหล่เขาก่อนจะเดินเข้าไปในตึกแห่งนั้น เอาละค่ะ มาเปิดเรื่องใหม่ มาเฟียสมใจ แต่เตรียมตับไว้กันด้วยนะคะทุกคน บอกเลยว่า ถ้าเสียงแอดเครือเมื่อไหร่ ขอให้เข้าใจว่าแอดร้องไห้นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ